ตามที่เราให้ แกนนำเครือข่ายผู้บริโภคอำเภอคลองโขงได้สำรวจ ก็พบว่าร้านค้าร้านจำที่จำหน่ายแก๊สเกือบร้อยกว่าร้านไม่บ่งบอกวันหมดอายุ รวมทั้งเรื่องถังแก๊สที่มีสภาพที่ทรุดโทรมขึ้นสนิม สิ่งเหล่านี้ครับที่เป็นปัญหาที่ ต้องดำเนินการแก้ไข เพื่อ ไม่ให้เกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มองมาถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบถ้าในระดับพื้นที่ตำบลนะครับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องของท้องถิ่น หน่วยงานหรือองค์กรที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนและก็ดูแลนะครับตามพรบหรือว่าตามบทบาทหน้าที่ของท้องถิ่นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งเหล่านี้ต้องต้องให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมก็เสนอถึงท้องถิ่นว่าน่าจะมีการออกเทศบัญญัติควบคุมกับร้านค้าและร้านจำเหล่านี้นะครับที่จะจำหน่ายแก๊สได้หรือไม่ความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนี่เป็นสิ่งสำคัญกับท้องถิ่นนะครับที่ต้องเข้ามามีบทบาท ฝากกับพี่น้องประชาชนผู้บริโภคทั่วๆไปนะครับในการซื้อหรือการ ใช้ถังแก๊สนะครับมันต้องดูวันเดือนปีนะครับข้างถังมันบ่งบอกถึงวันเดือนปีอายุหรือไม่และถ้ามีปัญหาในเรื่องของถังแก๊สนะครับเราก็สามารถส่งต่อในเรื่องของข้อร้องเรียนนะครับมายังเครือข่ายผู้บริโภคของอำเภอคลองโขงที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็สามารถส่งต่อข้อมูลมายัง สมาคมผู้บริโภคสงขลานะครับหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาที่จะช่วยกันดำเนินการดูแลในเรื่องของปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ